ปัญโญ กัลยาโณ ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคา ภะลาโต จา อิเตตังรัตนาตยัง เอตัสสา นุภาเวนะ ปัญโญ กัลยาโณ ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคา ภะลา โต จา อิเตตังรัตนาตยัง เอตัสสา นุภาเวนะ สัพพะ ทุกขา อุปัทวา อันตรายยัง จะนา สันตุ สัพพะโสติ ภวันตุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโ Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปาริสุทธัง อาสาวะ ขยาวหัง นิพพานา สังคตังโหตุ วัตถุทาน ที่พวกขน้อย ได้ให้ดีแล้ว ขอจงเป็นวัตถุทาน อันบริสุทธิ์ จงถึงความสิ้นสุด แห่งกองกิเลส เครื่องดองสันดาน กล่าวคือพระนิพพาน นั่นก็ข้าเถิด อิมานิ มะยัง ภันเต สลากภัตตานิ ปิณฑิภัตตานิ สะปะรุกขานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สลากภัตตานิ ปิณฑิภัตตานิ สะปะรุกขานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสลากภัต ข้าว บิณฑบาต
เข้าบิณฑบาต
ต้นกาลพฤกษ์
ต้นกาลพฤกษ์
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับทั้งเครื่องบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสง
แด่พระภิกษุสงฆ์
ฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงห
จงัฮับ
บ ยังสลากภาต
ยังสลากภัณฑ์
เข้าบิณฑบาต
เข้าบิณฑบาต
ต้นกาลพฤกษ์กับทั้งเครื่องบริวาร
ต้นกาลพฤกษ์ กับทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเห้ล่านี
ของพระหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย
้ ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจร
ความเจิริญ
ญแก่พวกข้าน้อยทั้งหลายตลอดกาลนานเทิน
แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทา
สาธุนะโมตัสสะ
และกุมารทั้งหลายพากันศรัทธา ในพระศาสนา พากัน ตั้งอกตั้งใจทำบุญให้ทานตลอด เรียกว่าสามกุมารนี่ ที่บ่ทำบุญนั่นบ่มี ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็แม่นทำบุญเลย มีสมบัติในคลังก็ต้องออกมาเลยตั้งผู้หนึ่งชื่อว่าเป็นนายคลัง เป็นหัวหน้านายคลัง สมัยนั้นผู้หัวหน้านายคลังก็คือพระเจ้าพิมพิสาร ได้เกิดเป็นหัวหน้านายคลัง แล้วเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์บ่แม่นน้อยๆเฮ็ดบ่ไหว ไปโอดครวญให้เพิ่นตกใจ ให้เพิ่นทำบุญให้ไหม ก็พากันไปส่งเสียงร้องของเปรตนั่นล่ะเสียงร้องของเปรตที่เคยบอกมาทุกสะระโสแต่ว่าร้องนาหวาดกลัวมาก คำควรอยู่สั่นล่ะจนพระเจ้าพิมพิสารตกพระทัย ได้มาถามพระพุทธเจ้าว่าโอ้มหาบพิตร เรื่องนี้บ่เป็นเรื่องร้ายกับท่านดอกแต่เป็นเรื่องของญาติของท่าน ที่เขามารอรับบุญจากท่านสามพุทธันดรแล้ว เขาทนทุกข์ทรมานเขาเป็นเปรตอยู่หั่น ถ้าท่านอุทิศส่วนกุศลให้เขาแล้วกรวดน้ำอุทิศให้เขาแล้วเขาจะพ้นจากเปรตวิสัย จะได้ไปเกิดอยู่บนสวรรค์ว่าซั่น ก็เลยจากนั้นพระเจ้าพิมพิสารเลยทำบุญใหญ่อีกสร้างถวายกุฏิวิหารผ้าไตรจีวรคือเฮาเอาไตรจีวรมาถวายนั่น พร้อมทั้งอาหาร ถวายบาตรคำเพิ่นบอกว่าอิทังโน ญาตินังโหตุ สุจิตาโหตุญาตโย ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด เพราะว่าฉะนั้นเปรตทั้งหลายที่รอรับบุญ สาธุ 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 ดีใจที่บาดนี้ ร่างกายเปลี่ยนจากเปรตเป็นเทพบุตรเบิดเลยบาด